สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับครัวสไตล์แป้งนะคะ วันนี้นะคะแป้งจะพาทุกคนมาทำเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ จากหลายๆคลิปนะคะ ที่แป้งพาทำก็จะเป็นแบบเนื้อสัตว์หมูทอดหมูย่างอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้แป้งจะพามาทำเมนูเพื่อสุขภาพแล้วค่ะ นั่นก็คือเมนูผักกาดขาวห่อไก่สับนะคะ จะทานลดความอ้วนก็ได้หรือจะทานเพื่อสุขภาพก็ดีค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ แป้งฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้ครัวสไตล์แป้งด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าสิ่งที่เราต้องเตรียมวันนี้มีอะไรบ้างค่ะ สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ อันดับแรกเลยนั่นก็คือผักกาดขาวค่ะนี่ เราก็จะใช้มือนะคะ เด็ดออกมาเป็นใบๆใบๆแบบนี้เลยค่ะ ใบขนาดนี้ก็จะกำลังกินพอดีนะคะ แต่ถ้าใบไหนใหญ่ใบด้านนอกเขาจะใหญ่อย่างเงี้ย แป้งก็จะตัดเอาก้านด้านล่างออกสักหน่อยนึงนะคะ เพื่อที่ไม่ให้มันใหญ่มาก แล้วก็จะมีพริกไทยป่นค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็ไก่บดค่ะ บดให้ละเอียดอย่างนี้เลยนะคะนี่ อันนี้แป้งใช้เป็นอกไก่นะคะ ลอกหนังออกแล้วก็บด สิ่งที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็มีนิดเดียวเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ จะเริ่มจากการหมักไก่ค่ะ อันดับแรกนะคะ แป้งก็จะเริ่มการหมักไก่นะคะ วันนี้แป้งใช้อกไก่นะคะ 2 ขีด แป้งก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ ปลายช้อนค่ะ นิดหน่อย ประมาณครึ่งช้อนชาแค่นี้เอง เพื่อแต่งรสนะคะ ให้ไก่ของเราไม่จืดเกินไปนะคะ มีรสชาติและซอสปรุงรสค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็จะเติมพริกไทยป่นนะคะ ลงไปมากน้อยตามความชอบเลยนะคะ และแป้งก็จะคลุกให้เข้ากันค่ะ หมักไก่มีแค่นี้เองค่ะ จะทำให้เวลาเราทานเข้าไปเนี่ย ผักกาดขาวของเราไม่จืดเกินไปนะคะ เพราะว่าเราหมักไก่ให้มีรสชาติก่อนนะคะ นี่นะคะ เมื่อคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้ว แป้งก็จะหมักไก่นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ แล้วระหว่างที่เราหมักไก่เดี๋ยวเรามาลวกผักกาดขาวกันค่ะ มาถึงขั้นตอนการลวกผักกาดขาวนะคะ อันดับแรกแป้งจะเริ่มจากการต้มน้ำให้เดือดนะคะ ระหว่างที่เราต้มน้ำนี้นะคะ แป้งจะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ เพื่อที่ผักกาดขาวของเราจะได้เขียวสวยนะคะ แป้งจะใส่เกลือลงไปประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะแป้งก็จะรอน้ำเดือดแล้วเราค่อยลวกผักกันค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้น้ำของแป้งก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปแป้งก็จะลวกผักนะคะ วิธีการลวกผักของแป้งแป้งจะใส่ด้านก้านนี้นะคะ ลงไปก่อนอย่างนี้ เพราะว่าก้านเขาแข็งเราจะลวกแค่แป๊บเดียวเราไม่อยากให้ใบด้านบนเละนะคะ เราจะลวกแค่ว่าให้ผักกาดขาวพอนิ่มเพื่อที่จะมาห่อได้อะค่ะ ทีละ 2-3 ใบเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะไม่ทัน พอเราใส่ด้านก้านไปสักแป๊บหนึ่งแล้วแป้งก็จะปล่อยให้ลงไปทั้งใบอย่างนี้ค่ะ ลวกแค่ผักพออ่อนตัวนะคะ เราจะไม่ลวกจนสุกนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมานึ่งอีกค่ะ ประมาณนี้นี่พอแล้วค่ะ ใช้ได้ ผักแป้งก็จะสีเขียวสวยนะคะ นี่แค่นี้เขาก็จะพอม้วนได้แล้วเห็นไหม เราจะลวกอย่างนี้จนหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราเตรียมของครบทุกอย่างแล้วนะคะ ลวกผักแล้วหมักไก่ครบเวลาแล้วเรามาเริ่มขั้นตอนการห่อกันเลยค่ะ อันดับแรกล้างมือให้สะอาดนะคะ มาค่ะ เรามาห่อกัน นี่นะคะ นี่คือผักกาดขาวของแป้งนะคะ ที่ลวกเรียบร้อยแล้ว แป้งก็จะใส่ เนื้อไก่ค่ะลงไป ก็จะ ทำให้เป็นบางๆอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็จะ เริ่มขั้นตอนการม้วนนะคะ โดยการพับปลายเข้าไปอย่างนี้นะคะ 1ที นิ้วกดไว้นะคะ เราก็จะพับด้านข้างเข้ามา2ข้างค่ะ เพื่อที่ไม่ให้ไก่ของเรา ปิ้นออกไปด้านข้างนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ 1คำ เดี๋ยวเรามาลองห่อแบบใบเล็กบ้างนะคะ ใบเล็กเราก็จะใส่เนื้อสัตว์ให้น้อยลงกว่าใบใหญ่นะคะ นี่ค่ะ จากนั้นมันก็จะห่อเหมือนเดิมเลยค่ะ ทำเหมือนกันกับใบใหญ่ ด้านข้างเขามีน้อยก็ พับเข้ามาสักนิดนึงนะคะ ไม่ให้ไก่เราออกไปด้านข้างเยอะค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็ได้อีก1คำค่ะ แป้งก็จะห่ออย่างนี้นะคะ เรื่อยๆจนหมดเลยค่ะ ผักกาดขาวของแป้งนะคะ ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ และไก่ของแป้งก็เหลือนิดหน่อย นี่ แป้งก็เลยจะเอา มา ห่อเห็ดออรินจินะคะ แล้วก็นึ่งไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เพื่อที่จะได้หมด ทำเห็ดออรินจินี่ก็ไม่ยากเลยนะคะ นี่ แป้งก็จะแค่ผ่าครึ่งพอ เราไม่ต้องลวกนะ ผ่าครึ่ง แป้งก็จะเอาไก่ค่ะ แปะตรงกลางไว้อย่างนี้ค่ะ เพื่อที่ว่าเราเอาเห็ดไปนึ่งแล้วก็จะไม่จืดเกินไปนะ ถ้าเราเอาเห็ดนึ่งอย่างเดียวเนี่ยก็ได้ แต่ว่าเขาจะไม่มีรสชาตินี่ แล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งมาประกบ แค่นี้เองค่ะ ว้าว เมนูเพื่อสุขภาพของแป้งค่ะ แป้งก็จะทำอย่างนี้จนหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการนึ่งกันค่ะ ค่ะ เมื่อเราห่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะมาถึงขั้นตอนการนึ่งกันค่ะ จะเริ่มจากการเรียงใส่ซึ้งนะคะ แป้งจะเรียงใส่ซึ้งนะ หรือว่าภาชนะที่เราจะนำมานึ่งนะคะ เรียงให้ทั่วๆกันค่ะ แป้งจะค่อยๆเรียงอย่างนี้เลยค่ะ เรียงอย่างนี้นะคะ เพื่อที่เวลาเรานึ่งเขาจะได้สุกทั่วๆกันนะคะ เอาที่เป็นคำใหญ่ไว้ด้านล่างนะคะ จะได้สุกไว ก็จะเรียงผักกาดขาวประมาณนี้นะคะ แล้วแป้งก็จะเอาเห็ดที่แป้งห่อวางไว้ด้านบนเลยค่ะ เห็ดนี้สุกไม่ยากนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อไก่ก็แค่นิดเดียวนะคะ ก็เลยจะวางไว้ด้านบน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาใส่หม้อนึ่งกันเลยค่ะ แล้วแป้งก็จะใส่หม้อนึ่งนะคะ นึ่งไว้อย่างนี้นะคะ 10 นาที และเรามาจัดใส่จานกันค่ะ ปิดฝาไว้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะ ผักกาดขาวห่อไก่ของแป้งเสร็จสุกได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยค่ะ ร้อนๆค่ะ ว้ายควัน นี่ค่ะ แป้งจะไม่นึ่งจนเละมากนะคะ จะเอาแค่ไก่สุกผักสุกก็เป็นอันใช้ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานเสิร์ฟกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ผักกาดขาวห่อไก่ของแป้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และวันนี้นะคะ แป้งก็จะทานคู่กับน้ำจิ้มสุกี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบทานน้ำจิ้มสุกี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดก็อร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ นี่ ถ้าเมนูนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ แป้งฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวสไตล์แป้งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย วันนี้เรามาทานเมนูเพื่อสุขภาพกันนะคะ